ธรรมะสอนใจ ได้สมาธิภาวนา ก็อย่าทิ้งทาน การทำสมาธิภาวนาเป็นของยากก็จริง แต่จะเหนือความพยายามของเราไปไม่ได้ ถ้าเป็นของทำง่ายๆ มันก็ไม่ได้บุญมาก ที่ท่านกล่าวว่า ทำกฐินร้อยกอง ก็ไม่เท่าภาวนา รวมลงครั้งหนึ่ง นั่นถูกต้องแล้ว แต่เราจะทิ้งการให้ทานไปไม่ได้อีกละ ถ้าหากมีภพมีชาติหน้า ก็จะกลายเป็นคนจนทรัพย์ หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเกือบจะตายก็ไม่ได้ เพราะอานิสงส์ทานไม่ชูส่ง โอวาทธรรม หลวงปู่ล่า เขมปโต